สวัสดีค่ะอิงสวัสดีท่านผู้ชมนะคะวันนี้ พาท่านผู้ชมทำน้ำยาไล่แมลงสูตรนี้ทำง่ายมากเลยนะคะ ทำง่ายๆแต่ใช้ดีมากค่ะ สูตรนี้นะคะก็จะมียาเส้นนะคะแต่ที่จริงเราก็ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะแต่ถ้าเป็นยาเส้นแบบฉุนเนี่ยจะดีที่สุดเลยนะคะ ก็ง่ายๆวันนี้นะคะแล้วก็มี สะเดาค่ะนะคะ มีสะเดาใบสะเดาเก็บใบสะเดามานะคะ แล้วก็ มี ใบยูคาลิปตัส ค่ะ ใครมาหน้าบ้านทองคำไปเห่าค่ะ ใบยูคาลิปตัสนะคะก็ ประมาณเท่าๆกันนะคะสะเดากับยูคาลิปตัส บังเอิญวันนี้เก็บมาได้แค่นี้ก่อนนะคะไม่มี มือ จับเพราะว่า มาแต่วัดพอดีก็เลยขี่จักรยานยนต์แล้วก็มีตะกร้าไปจังหันมาก็เลยแวะเก็บมาพอดีเลยนะคะ สูตรนี้ก็ได้มาจาก ศูนย์เกษตรจังหวัดนะคะ ที่ได้แนะนำอาหญิงมานะคะเพราะว่ามีญาติที่ทำอยู่ที่ศูนย์เกษตรจังหวัดนะคะ จะรู้เกี่ยวกับ ก็จะรู้เกี่ยวกับเรื่อง การปลูกพืชผัก ต่างๆแล้วก็พวกยาไล่แมลงต่างๆนะคะแต่วันนี้อาหญิงก็เอาสูตรนี้มาแนะนำเพื่อนๆก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะทำน้ำยาไล่แมลงตัวนี้นะคะ ไปหาดู ว่าในสวนของอาหญิงนี้จะมีแมลงต่างๆเยอะไหมนะคะพวก เชื้อราพวกเพลี้ยแป้งพวกหนอนพวกอะไรเยอะแยะเลยนะคะเดี๋ยว เราไปตามไปหาดูกันเถอะ ไปหาดูกันเถอะก่อนที่เราจะทำไปหาดูก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปตามกันดูเลยนะคะ เริ่มจากที่เอาแตงกวาก่อนนะคะ แตงกวากำลังเป็นดอก โอ้โหแตงกำลังออกดอกเยอะมากเลย หัวกำลังเป็นลูกเล็กด้วย เห็นแล้ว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  น่าดีใจมากๆเลย ไหนดูใบแมงลักสิ ใบแมงลักมีไหม ใบแมงลักยังสวยดีอยู่มีไหมดูข้างหลัง ดูข้างหลังไม่มี เชื้อราไม่มีเพลี้ยแป้ง โอ้กินกับน้ำยาขนมจีนอร่อยมากเลยทำแกงอ่อมก็อร่อยมาก ป้าแต่สะอ่อนแตงออกดอกเต็มเลยนะคะ เดี๋ยวตามไปดูอีกนะคะ เดี๋ยวมาดูอีกต่อไปมีไหม มะเขือเทศมะเขือเทศมีไหม เดี๋ยวส่วนมากถ้ามีแมลงก็จะอยู่ด้านหลังนะคะ ก็จะอยู่ด้านหลังมีไหมไม่มี อันนี้ไม่มีผ่านไปนะคะ เดี๋ยวจะบอกเหตุผลทำไมไม่ค่อยมี ไหนทีนี้ก็เป็นมะเขือเปราะบ้างนะคะเดี๋ยวมาดู มาหาดูมะเขือเปราะนะคะ ส่วนมากถ้าเขามีพวกเพลี้ยแป้ง พวกต่างๆเพลี้ยไฟอ๋อมีมดนิดหนึ่งมีมดบ้างมีมดบ้างมีมดบ้าง มีมดนิดหน่อยนะคะไม่เยอะค่ะ เขาจะเต็มอยู่ข้างหลังนะคะถ้าสมมติว่า ไอ้ มะเขือเปราะนี้ พวกเพลี้ยต่างๆเขาจะชอบนะปกตินะคะ อันนี้ก็ ปกติ นิดหน่อยมีนิดหน่อยนะคะ พริกนะคะพริกล่ะ พริกมีไหม พริกมีไหมคะ พริกไม่มีค่ะพริกไม่มีนะคะเดี๋ยวเราต้องตามล่าหาเจอให้ได้เลยนะคะว่ามี เพลี้ยแป้ง พวกหนอน พวกอะไรต่างๆนะคะ มีไหม ลูก เดี๋ยวดูพวก ลูกของมะเขือเปราะ ลูกกำลัง เป็นก็ยังไม่มีนะคะ ไม่มี เก็บบ่อยมากเลยเก็บทำกับข้าวนะคะ พริกเหมือนกัน พริกนี่ก็แทบจะสุกไม่ทันเลยนะคะ พริกอ่อนตำแจ่วตำน้ำพริก เดี๋ยวอันนี้โอ้ยอันนี้ต้นหญ้าเลยเดี๋ยวดู เดี๋ยวทีนี้ก็มาหาดูตาม ถั่วฝักยาว รู้สึกว่า ตอนเย็นเขาจะมากิน ตัวเจอแล้วเจอมีแต่อันนี้มีแต่หอย หอยชอบ มีแต่หอย นี่มีมดนิดนึงมดไต่ ว้าแต่หอยทำไมชอบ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  หอยชอบหอยชอบที่สุด เก็บทิ้งนี่ไม่กล้าทำลายเขาหรอกเดี๋ยว นี่แหละ ก็ทำน้ำยาสูตรนี้ มาฉีดป้องกันหอยได้นะคะไล่หอย หอยเขาเรียกว่าหอยอะไร คะนี่ก็ สวยดีเดี๋ยวมาดูต้นมะเขือ ลักบี้ อันนี้คือมะเขือลักบี้เดี๋ยวมีไหม ชอบมี นี่ยังเป็นดอก ก็ถือว่า นิดหน่อยนี่เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว นี่เลยนะคะนิดหน่อยค่ะเห็นไหมตัวเล็กๆนิดเดียวเขาว่า เพี้ย นะ นี่ไง เรียกว่าเพลี้ยอะไรนะตัวเล็กๆเนี่ย อะไรนะลาดำ ใช่ ลาดำนี่แหละ มีนิดนึง ไม่ค่อยมี นะคะ ไม่ค่อยมี ก็ไม่ค่อยเจอเดี๋ยวอันนี้คือมะเขือพวงมะเขือพวงมีไหมส่วนมากเขาจะชอบอยู่ด้านหลังนะคะไม่ว่าพืชผักต่างๆนะคะเขาจะอยู่ข้างหลังนะคะ ก็ถือว่าเป็นพืชผักของอาอิงนี้ ปลูกแบบ ปลอดสารพิษแต่ว่าไม่ค่อยมีศัตรูพืชเท่าไหร่นะคะเพราะว่า นี่แหละ อาหญิงก็ใช้ นี่ไงนี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว อันนี้คือมะเขือเขาเรียกว่ามะเขืออะไร บากแข้งขม เขาจะเรียกว่าอะไรมะแหวง มะแหวงหรือเปล่าเล็กๆนี่ก็คือ นี่อันนี้นะคะอันนี้ก็คือบ้านเฮาค่ะภาคอีสานก็จะเอิ้นว่าบักแข้งขมสงสัยจะเป็นมะแหวงเนาะภาษาไทยเนาะจ้ะ นี่แหละนี่แหละจะมี นี่มีนิดนึงเจอแล้วค่ะนี่นะคะ อันนี้เขาว่าเพลี้ยอะไร นี่เจอแล้ว นี่นะคะตามใบ แต่ก็ไม่เยอะนี่ค่ะมีนิดเดียวนะคะนี่ก็ เจออันนี้พริก เจอไหม อันนี้ พริกเดี๋ยวดูพริกก่อนนะคะ พวกเป็นหนอนกุ้งยิงพวกอะไรต่างๆนี้ใช้ได้นะคะ นี่ก็ถือว่า พืชผักของอิงมีไอ้นี่แหละเนี่ย มีตัวนี้แหละที่มาบ่อยมาก มาบ่อยที่สุดเลยค่ะมีตัวนี้แหละบ่อยที่สุดกว่าเพื่อนเลยที่มากัดกินมากัดกินตามยอดมากัดกินเนี่ย นะคะอย่างก็ มีนิดนึงนี่มีตรงนี้ มีนี่ มีตรงนี้นะคะฝนจะตกอีกแล้วค่ะ พวกพริกนี้ก็ ไม่มี ค่ะก็มี อีกจุดหนึ่งนะคะ อันนี้ก็ไม่มี สวยใบเขียวใบงามอยู่นะคะ ปลูกแบบอินทรีย์นี่นะคะ ใบเขียวใบงามพริกก็ โอเคก็ถือว่าใช้ได้นะคะ นี่เห็นไหมมีแต่ตู้ ไอขนาดนี้ปกติแล้วหอยจะชอบตามเกาะต้นมะละกอนะคะแต่ก็ไม่ค่อยมีนะคะเพราะว่าอิงจะเอามา พ่นบ่อยมากเลยนะคะ นี่พริก มาดู ไม่ค่อย กำลังจะสุกแล้ว พริกกำลังจะสุกนะคะก็ไม่ค่อยถือว่า ร้ายกาจนะคะนี่แหละก็ฉีดประจำนะคะ เนี่ยต้นนี้ก็สูง ก็มีเสาวรสนี่นะคะ แน่ๆก็คือเสาวรส จะชอบมามากในวิธีแก้อีกส่วนหนึ่งก็คือนี่ไงตัดใบออกให้โล่งเลยนะคะนี่หนึ่งส่วนแล้วเราก็เอาน้ำยา นี่แหละมาฉีดนะคะมาฉีดเนี่ยออกดอกเสาวรสนะคะ เสาวรสค่ะ นี่อันนี้ก็ลูก นี่ก็เป็นลูกเสาวรสอันนี้ยังไม่แก่นะคะจะเป็นพันธุ์เขาจะเรียกสายพันธุ์อะไรเนาะเป็นพันธุ์สีม่วงฝนกำลังจะตกลงมาแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปทำน้ำยากันดีกว่านะคะ ค่ะ ฝนกำลังเริ่มจะตกมาแล้วค่ะนี่นะคะวิธีหนึ่งคือแก้ปัญหาเกี่ยวกับเสาวรสนะคะเราก็ตัดใบออกนะคะ ให้เหลือโล่งๆแล้วเราก็เอาน้ำยาไล่แมลงสูตรที่อิงจะพาเพื่อนๆทำนี่แหละค่ะมาฉีดพ่นนะคะเดี๋ยวเราไปทำ กันเลยดีกว่าเพราะว่าฝนจะตกแล้วนะคะ
ค่ะฝนตกนะคะ ฝนตกค่ะฝนเริ่มลงเม็ดปล่อยๆแล้วค่ะเดี๋ยวเอา ก็เลยต้องใส่หมวกใส่งอบ ค่ะ ใส่งอบนะคะ มันฝนลงเม็ดตกปกแปกปกแปกเนี่ยเห็นไหม นี่เอา เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะง่ายๆก็เตรียมน้ำนะคะเตรียมน้ำในถังสีนี้ก็1ถังสีนะคะแล้วเราก็เอา ใบ สะเดาแช่ลงไปเลยนะคะแบบง่ายๆค่ะวันนี้แช่ลงไปเลย แล้วก็ยูคาลิปตัส ใบยูคาลิปตัส อันนี้สะเดานี้เขามีรส นี่สะเดาเขาก็มีรสขม เฟื่อนๆยูคานี่ก็กลิ่นฉุนนะคะ เนี่ยเอาลงไปหมดเลยเป็นก้านๆอย่างนี้แหละมันง่ายนะคะ อีก อันนี้ก็คือเรารอได้นะคะเราไม่รีบเร่งเท่าไหร่จะแช่ไว้ประมาณ4ชั่วโมงนะคะถ้าใครชอบเร่งด่วนนะคะเร่งด่วนก็ใช้วิธีต้มนะคะอีกหนึ่งสูตรก็คือใช้3ตัวนี้ระหว่างสะเดาแล้วก็ยูคาลิปตัสแล้วก็ ยาเส้นนะคะใช้วิธีต้มค่ะต้มนะคะต้มเพื่อความเร่งรีบค่ะ หลังจากที่เราต้มเสร็จแล้วมันก็จะ คือพอน้ำเย็นนี้เราก็สามารถไป ฉีดรดราดได้นะคะแต่อันนั้นคือเร่งด่วนนะคะเร่งไวค่ะอันนี้คือเราไม่เร่งนะคะ หมักไว้ขั้นต่ำ4ชั่วโมงนะคะ แช่ไว้อย่างนี้ค่ะเนี่ยเสร็จแล้วเห็นไหมง่ายเลยง่ายนิดเดียวนะคะเสร็จแล้ววิธีแช่นะคะแค่เอาลง ในถังนะคะแช่ไว้ค่ะ แช่ไว้ ค่ะนะคะแล้วก็ หมักไว้4ชั่วโมง
หมักไว้เลยนะคะ ทีนี้เราก็แช่ไว้ค่ะ ขั้นต่ำ4ชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวเราก็มารอให้ ได้เวลา4ชั่วโมงก่อนนะคะ แล้วเราก็มาทำขั้นตอนต่อไปนะคะ
ได้4ชั่วโมงแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ ก็น้ำก็จะเริ่มเปลี่ยนสีนะคะ ออกสีเหลืองๆ ถ้าสังเกตดีๆนะคะ ใบยูคาลิปตัสจะมีกลิ่นฉุนนะคะ เนี่ยจะมีกลิ่นฉุนนะคะ สลดนิดนึง แล้วก็สะเดาก็กลิ่นฉุนเหมือนกันนะคะ เพราะเขามีรสขม เดี๋ยว มา ค่ะ มาดูวิธีทำขั้นตอนต่อไปกันเลยนะคะ
ทีนี้นะคะเราก็ถึงขั้นตอนวิธีการใช้นะคะ ในเมื่อเรารู้วิธีการทำแล้ว แล้วทีนี้เราก็มารู้วิธีการนำไปใช้นะคะว่าใช้อย่างไรนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะก็คือ เราหมักไว้4ชั่วโมงนี้นะคะ สามารถเอาไปใช้ได้เลยนะคะ ลืมน้ำยาล้างจาน ค่ะ หลังจากที่เราหมักได้4ชั่วโมงแล้วนะคะ สูตรนี้ก็คือนำไปใช้เลยนะคะ ไม่ต้อง สามารถกรองแล้วนำไปใช้เลย ไม่ต้องได้ผสมน้ำอีกนะคะ ถ้าหลังจาก4ชั่วโมงไปแล้วนะคะ ความ ที่ว่า ใบของยูคาลิปตัสกับสะเดาแล้วก็ยาเส้นเขาจะเริ่ม มีการหมักหมมขึ้นมานะคะ จะเริ่มเป็นกรดแล้วนะคะ ก็จะเป็นสูตรที่เข้มข้นนะคะ ต่อไปเรากรองเสร็จแล้วเราต้องผสมน้ำนะคะ ก็จะกลายเป็นสูตรเข้มข้นแล้วนะคะ ผสมน้ำ1ลิตร ต่อน้ำ10ลิตรนะคะ น้ำยา ไล่แมลง1ลิตรนะคะ ต่อน้ำ10ลิตรนะคะ แล้วก็ผสมน้ำยาล้างจานนี้ก็ไปประมาณ2ช้อนนะคะ ช้อนหนึ่งหรือ2ช้อนก็ได้นะคะ นี่คือสูตรที่นำไปใช้นะคะ 2วิธีการใช้ค่ะ วันนี้ก็จะเอา วิธีที่เราหมัก แค่4ชั่วโมงนะคะ ก็จะมีการเอามากรองนะคะ เอาผ้าขาว ผ้าอะไรก็ได้ที่มันมีที่กรองได้นะคะ แต่วันนี้อิงใช้ผ้าสีขาวนะคะ ก็จะตักน้ำมากรองเลยนะคะ
กรองนำไปใช้เลย วันนี้ก็ เพื่อไม่มีตะกรอน จะลดลาดแบบบัวหรือว่า แบบสูตรนี้ง่ายสุดเลยแช่แล้วนำไปใช้ ง่ายมากเลยนะคะเอาแบบที่ถ้าเราใช้ไม่หมดเราก็ให้เป็นสูตรเข้มข้นนะคะ แล้วเราค่อยผสมน้ำอย่าลืมนะคะขอเน้นนะคะถ้าใครนี่แหละ ขอย้ำนะคะขอย้ำนิดนึงนะคะเรื่องการใช้นี้เราต้องขอย้ำกันนะคะบางคนเอาไปรดราดเดี๋ยวว่าผักตายแต่แบบนี้ผักไม่มีการใบเหลืองนะคะ
เห็นไหมสีเหลืองเข้มเหลืองเห็นไหม สีเหลืองเข้มเลยนะคะเพื่อนๆนี่เห็นไหม ค่ะ อันนี้ขอย้ำนะคะวิธีการใช้วันนี้ก็จะใช้เป็นบัว นะคะลาดเทเลยแล้วเราก็ ฝนวันนี้มันเดี๋ยวก็ตกเดี๋ยวก็ไม่ตก เนี่ยเอาเทใส่บัวเลยนะคะ อันนี้ไม่ต้องผสมน้ำนะคะสามารถใช้ได้เลยนะคะ แล้วก็จะผสมน้ำยาไป1ช้อนนะคะ เป็นตัวสารจับใบเพราะว่า ตัวนี้ก็จะช่วย ในการ ตัวช่วยอีกหนึ่งตัวช่วยอันนี้คือของแท้เลยนะคะสูตรนี้ได้มาจาก เกษตรจังหวัดเลยนะคะเพื่อนๆทำตามเลยนะคะ4ชั่วโมงนะคะแช่ไว้4ชั่วโมง แล้วก็ไปลดทางใบทางรากได้หมดเลยนะคะ ไม่เป็นอันตรายไม่มีการใบเหลืองนะคะอันนี้การันตีมาได้นะคะ แล้วถ้าหลังจาก4ชั่วโมงไปแล้ว จะมีกรดแล้วค่ะ เราต้องเพิ่มน้ำนะคะ น้ำยา1ลิตรต่อ น้ำ10ลิตรนะคะ ต้องกรองอีกอันนี้จะใส่ฟอกกี้ อันนี้สำหรับไปฉีดไป เดี๋ยวนี้กรองอีกทีหนึ่ง กรองอีกทีหนึ่งนะคะ อันนี้ใส่ตัวฉีดพ่นตัวฟอกกี้
มันได้หนึ่งบัวพอดี ใส่น้ำยาไปนิดนึงใส่น้ำยาไปครึ่งช้อน นิดนึงครึ่งช้อนนะคะ ก็เทใส่ฟอกกี้ เพราะว่าเรากรองเอาพวกขี้ฝุ่นจะไปอุดตันนะคะ ก็จะมี กรอง มันจะไปอุดตันใน หัวฉีดของเราค่ะ
อย่าลืมนะคะ เน้นเลยนะคะ
ถ้าสมมุติว่าหลังจาก4ชั่วโมงไปแล้ว ถ้าเพื่อนๆไม่ผสมน้ำก็จะทำให้พืชผักใบเหลืองตายนะคะ เดี๋ยวจะหาว่าอิ๋งไม่บอกนะคะ ถ้าแช่ประมาณ4ชั่วโมงสามารถกรองแล้วนำไปใช้ได้เลยนะคะ ไม่เป็นอันตรายต่อพืชผักนะคะ เดี๋ยวเราก็ไปฉีดพ่นกันเลยค่ะนะคะ ไปกันเลยค่ะ ไปนู่นไปเลยไปที่เจอนะคะ นี่แหละ ไปนี่เลยนะคะ มันมีนิดเดียว มันมีไม่เยอะนะคะ พวก มันมีไม่เยอะค่ะ ส่วนมากก็นี่แหละ เพราะว่าหญิงทำใช้ประจำนะคะ ก็มีหลายสูตรเหมือนกัน สูตรสะดวกอะไรก็ อยู่ตรงนี้เมื่อกี้เนี่ย เดี๋ยวนะคะ หอย นี่ตัวหอยนี่ชอบมานะคะ หอยชอบมา นี่ เดี๋ยวดูใกล้ๆนะคะ ก็มีหลายสูตรเหมือนกันนะคะ บางคนก็ต้องรู้ในวิธีการใช้ด้วยนะคะ เนี่ยเห็นไหม หอยมันจะชอบมาแล้วเนี่ย หอยเนี่ย เราก็จับมันโยนออกไปก็แล้วกัน ไหนนี่ไง นี่นะคะ นี่นะคะ เห็นไหม เห็นไหมคะ ฉีดไปเลยนะคะ ส่วนมากก็จะชอบอยู่ตรงใต้ใบ พวกเพลี้ยต่างๆนะคะ พวกแมลง อันนี้รับรองเลยนะคะ การันตีค่ะ ศูนย์เกษตรนะคะ เกษตรจังหวัดเลยแนะนำมานะคะ บอกสูตรอาอิงมา ส่วนมากพืชผักของอาอิงก็ไม่ค่อยมีพวกแมลงมารบกวนนะคะ ก็จะใบเขียวใบงามตลอดนะคะ น้อยมาก น้อยมากจริงๆค่ะ ฉีดไปเลยนะคะ อย่าลืมนะคะ อย่าลืมแช่ไว้ 4 ชั่วโมงนะคะ ฉีดไปเลยนะคะ 4 ชั่วโมงหลังจาก 4 ชั่วโมงไปแล้ว อย่าลืมผสมน้ำนะคะ ถ้าไม่ผสมน้ำก็เอาไปฉีดเลย เดี๋ยวผักตาย เดี๋ยวจะหาว่าอิงไม่บอกนะคะ ค่ะ แบ่งปันซึ่งกันและกันไปนะคะ แชร์กันไปค่ะ ปลูกผักไว้กิน มันก็จะเป็นผลที่ดีปลอดภัย ไร้สารพิษนะคะ เราปลูกแบบอินทรีย์ ฉีดไปทั้งนี้ไปเลยฉีดพริกบ้างนะคะ ก็อาอิงก็ขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ อยู่ในการขบวนการที่อาอิงกำลัง ฉีดพืชผักต่างๆนะคะ ขอสวัสดีค่ะ เจอกันในคลิปหน้านะคะ